นี่เรากำลังจะไปที่ เขาเรียกว่าเส้นทางธรรมชาตินะครับมอตาจ่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นเขตที่ มีต้นพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ ซึ่งเป็นเขตป่าชุมชนนะครับเดี๋ยวเราลอง สำรวจดูนะว่า เออเราจะสามารถไป เส้นทางธรรมชาติตรงนี้ได้ขนาดไหนนะครับ ผมมีน้ำลำธารน้ำตกนะครับตรงนี้ นะครับ ครับ นี่ก็มีลำธารธรรมชาติมีน้ำตกที่สวยงามนะครับมีลำธาร โอ้ ครับ บริเวณนี้ก็จะมีเป็นน้ำตกนะครับ นะครับ ลำน้ำจากธรรมชาตินะครับเป็นเขตป่าชุมชนครับ ที่บริเวณที่มีต้นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับซึ่งถือเป็นมรดกแห่งแผ่นดินนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นเขตป่าชุมชนนะครับก็จะมี โอ้ นะครับ มีน้ำนะครับที่ไหลจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ นี่เราก็ลองมาดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับโอ้น้ำค่อนข้างแบบ เย็นมากเลยนะฮะ นะครับ โอ้น้ำใสไหลเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิธีกรรมสำคัญนะครับของชาวกะเหรี่ยงโผด้ายเหลืองนะครับซึ่งเราเรียกว่าพิธีโผผู้กุงนะครับก็จะมีวิธีการเอาสิ่งของต่างๆเนี่ยนะครับอุทิศให้แก่ผีวิญญาณที่เร่ร่อนสัมภเวสีต่างๆนะครับโดยเอาไปไว้ที่ ท้ายหมู่บ้านนะครับอันนี้เราก็จะเห็นเนาะบริเวณท้ายหมู่บ้านนี่คือทางที่จะไปบ้านใต้นะครับและอีกจุดหนึ่งก็จะอยู่บริเวณก่อนจะเข้าทางบ้าน อีไซนะครับผมนี่คือเสดิงนะครับเสดิงแล้วก็มีฉลอมนะครับซึ่งใช้ใส่ นะครับผลไม้อาหารต่างๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นประเพณีของชาวกะเหรี่ยงที่ชื่อว่าโพผู้กุ่งนะครับซึ่งเขาก็จะต้องเอาฉลอมใส่ผลไม้อาหารเนี่ยไว้ตรงท้ายหมู่บ้านนะครับ นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพิธีกรรมสำคัญเนาะของชาวกะเหรี่ยงโพได้เรือตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปที่ท่าบ้านของท่านเจ้าวัดปองคลีนะครับ ที่แก่งมะกรูดนะครับ
นะนะ
มาแล้วนะครับ ลองดูนะว่ายังไง นี่ก็เป็นบ้านของท่านเจ้าวัดปองคีนะครับที่เราได้มาพูดคุยกันนะครับทำแล้วจะมีธรรมชาติล้อมรอบ นะครับ นะครับ
อ๋อ
ครับ
เพราะว่าที่นั้นจะอยู่ได้
ครับ ครับ อืม
เนี่ยบันไดกะเหรี่ยงนะสูงยาวไม่เท่ากันบันไดพ่อกับบันไดแม่นะความสูงยาว
โอ้หลานเยอะตั้งสิบสามคนเนาะ อ่ะ
ยำป่า
ตอนนั้นที่เรามาเนาะ
ใช่
ที่ไหว้เจดีย์นี่ท่านจัดพิธีไหว้เจดีย์ไปแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
เออก็ไม่ได้มากันเลย
อ๋อ ผมเห็นอ่ามีโผผู้กุ่งนี่ก็ทำไปแล้วใช่ไหมฮะ
ห้ามไปแล้ว
อ่าทำไปแล้ว
<laughs> ไม่ร้อนเหรอคะ <laughs> อ่ะถวายท่าน
ครับถือไหวท่าน
เดี๋ยวขอ ขออนุญาตได้ไหมฮะ
ครั้งสองครั้งครั้งแรกเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยนี่แหละ
อืมคือทำจากกะลา
ใช่
แล้วใครเป็นคนทำครับอันนี้
ตอนนี้ก็เราก็ทำเองจำเมื่อก่อนก็เขาก็
ใครที่ทำได้
พ่อแม่เขาถ่ายให้
อ๋อมันมีอ่าเขาเรียกว่าอ่าสิ่งนี้มีสรรพคุณหรือว่าช่วยในการทำอะไรฮะ
เขาก็บอกว่ามันช่วยได้อะไรหลายอย่างอ่ะ
อ๋อ คือช่วยปกปักรักษาอะไรเงี้ยนะให้ร่างกาย
แล้วแต่เราจะเชื่อถือ
อ๋อครับ
อาจจะเชื่อถืออะไรอะไรยังไงก็มันก็ดีทุกอย่าง
ครับ
แต่พอเขาก็ทำเขาก็ทำตัวแล้วสืออิติปิโสอะไรเงี้ย
อืม อ๋อครับ
เขาปลุกเสกให้อย่างนั้น
ครับแล้วอย่างกะเหรี่ยงนี่มีพิธีพวกเกี่ยวกับพวกอาบน้ำมนต์ทำอะไรมีไหมสะเดาะเคราะห์
เขาก็มีแต่ตอนนี้มันก็น้อยลงเลยสิมันค่อยจะมีเมื่อก่อนเยอะ
ครับ อ๋อเมื่อก่อนเยอะเหรอฮะ
เมื่อก่อนเยอะ เราอาบน้ำมนต์น้ำมนต์จุกเทียอาบน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แต่ว่าใครเป็นคนทำครับน้ำมนต์เนี่ย
ก็ เขาก็เป็นอาจารย์เขาเนี่ยแบบแบบแบบพระที่สึกไปแล้วเป็นอาจารย์เป็น
อ๋อ
ทิศเป็นอาจารย์อะไรเนี่ยบางทีเขาก็ทำได้นะอาบน้ำมนต์ได้ใช่
อ๋อเขามาทำให้แล้วท่านทำได้ไหมฮะอย่างทำน้ำมนต์ท่านทำได้ไหม
พระทำได้
อ๋อ แล้วอย่างถ้าอย่างอ่าท่านท่านทำได้ไหมท่านปอคีเนี่ย
ก็ก็ทางก็ก็จุกเทียให้เขาแต่อาบน้ำมนต์ไม่ได้แล้วก็จุกเทียก็คืออาบน้ำมนต์แหละ
ครับ อ๋อ ครับอืม เราก็ทำหลายอย่างนะท่านเจ้าวัดอะไรเงี้ย อืมเพราะว่าเห็นช่วงโควิดช่วงอะไรก็มีการทำพวกเครื่องรางพวกนี้เยอะเหมือนกัน
ใช่
แล้วอย่างในกะเหรี่ยงที่นี่มีพิธีกรรมที่เรียกว่าพวกปิดหมู่บ้านไหมไม่ให้คนเข้าถ้าเกิดมีเขาเห็นสิ่งไม่ดี
เขาก็ คือปิดหมู่บ้านก็เลยเขาเขาส่งของที่มีส่งลูกที่หัวท้ายบ้านนี่คือเขาบอกว่าทำบุญปิดบ้าน
อืม อ๋อ ปิดบ้านนี่ก็คือห้ามคนนอกเข้ามาหรือว่ายังไงฮะ
ก็เขาก็มาได้แต่ทำเขาไม่ได้ปิดกับกระแถเขาก็ปิดกับ
คำว่าปิดบ้าน
แบบเราทำบุญ
อ๋อทำการปิดบ้านนี่คือการทำบุญ
ใช่
น่าจะเป็น
ถ้าถ้าเขาทำกับกระถาเขาก็
อืม
เขาไม่ได้เข้าไม่ได้เสียเข้าได้ไม่ได้ตัด ว่าอย่างไรเลย
อืมเข้าได้แต่ไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับ
อ๋อ
ต้องอยู่
ก็อยู่จนเสร็จพิธี
ครบก่อน จนเสร็จพิธี
อ๋อ ครับ
อืม
ชุดผู้ชายตากได้ไหมฮะ
เชื่อหา
ชุดผู้ชายตากได้ไหม
ได้
อ๋อเขาตากเพื่ออะไรครับวันนี้ผมถามเป็นความรู้เลย
เขาก็ตัด
ครับ
คือว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนี่นะถ้าเราก็ถามเขาว่ามันก็ตัดเอาไว้ทำไมปีละครั้งก็เขาว่าตัดไว้อย่างนั้นแหละบางทีก็
ครับ อืม
จะพูด
คือมันมองแบบวิทยาศาสตร์ก็ได้นะ
ใช่
มองแบบวิทยาศาสตร์ก็ได้ว่าคือเอามาแบบกำจัดพวกเชื้อรา
ใช่
แบคทีเรียต่างๆหรือจะมองว่า ให้สิ่งที่อยู่เบื้องบนมองเห็นว่านี่คือชุมชนของคนกะเหรี่ยง
ใช่
เวลาท่านจะให้พรว่านี่กำลังจะมีงานบุญงานประเพณีนะอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะอาจจะเป็นอย่างนั้นสักอย่างไง
ครับ คือถ้าผมมอง
แค่วันพระวันเดียว
อ๋อครับ
วันพระวันเดียว
วันพระมันเดือนห้า
วันพระวันเดียว ครับ
สิบห้าค่ำอ่ะ
ครับแล้วก่อนหน้านั้นก็คือห้ามแบบเขาเรียกว่าตอนในวิธีเจดีนี่ก็คือห้ามฆ่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ใช่ไหมฮะ
ก็เขาก็ถือว่าเป็น
เหมือนเด็ดดอกไม้ใบไม้อะไรอย่างเงี้ยห้ามไหม
ใช่ แต่วันพระวันวันพระใหญ่วันนั้นนี่นะ
อ๋อวันพระใหญ่วันหนึ่งที่ห้าม
ชอบวันพระพระใหญ่วันนั้นเขาก็บางทีก็ให้ให้จิตแกะดอกไม้
อ๋อ ครับ
ให้
แต่ถ้าเราจะเก็บผักมาทำอาหารอย่างเงี้ยเราก็ต้องเก็บไว้ก่อน
ใช่ เก็บไว้ก่อน
ก่อนวันพระใหญ่อ๋อครับ
แต่ตอนโบราณมันก็อย่างนั้นแต่ตอนนี้ก็มันก็ มันมีบ้าง
ครับ
บางทีก็ไปเด็ดดอกไม้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว บนหน่อย
ต้นต้นกล้วยหรืออะไรอะหาผ่าหาหญ้า
อืม อ๋อครับ
แต่สมัยก่อนมันก็ก็แน่นหนาดี
ครับ เอ๊ะผมได้เดี๋ยวนะผมได้ยินความเชื่อเรื่องขวัญแล้วนี่เรายังมีความเชื่อเรื่องผีไหมฮะคนกะเหรี่ยง
ก็ผีก็มันก็ธรรมดาผีสัพเพนีของเราถ้าเราทำผีมันก็
อ๋อ
มันไม่ค่อยจะเหมาะ
และผีนี่คือผีอะไรบ้างครับที่เราที่เราเชื่อว่ามี ของสำหรับคนกะเหรี่ยง
ก็ผีก็ไม่มีผีอะไรที่อื่นนั่นนะมันก็มี
皮那皮那
ผีสัพเพนีของเรานี่แหละ
อ๋อครับ
คือสัพเพนีถ้าเราทำไม่ถูกมันก็
皮我
แล้วก็เจ็บป่วยทำให้มัน
กูมันกูใจมา
อ๋อ
มันไม่ค่อยสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่ในป่าในเขาในอะไรเรามีความเชื่อว่ามีผีหรือมีสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่ไหมฮะ
ก็มีเจ้าเจ้าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง
อ๋อครับ และอย่างผมเคยไปปากกากยอเนาะเขาก็จะมีความเชื่ออีกแบบ
ใช่ เออยังไง
เขาจะเชื่อเรื่องผีเหมือนกันตามลำห้วยตามแม่น้ำอะไรเงี้ย
เออเหมือนกันแหละ
ถ้าไปฉี่รถอะไรเงี้ยเขาก็ต้องไปเหมือนทำเป็นศาล
เออ ใช่
เอาไว้อย่างเรายังทำอยู่ไหมครับปัจจุบันเนี้ย
แต่เออสามไม่ได้ทำเราทำแต่เราก็ขอโทษเขาบางทีก็ไปขอที่ขอโทษเขาถ้าเราไปในป่าสมมติว่าเรากลับมาเจ็บไข้ได้ป่วยจะเป็นผีอะไรจับว่าอย่างนั้นเลย
อ๋อ ครับ ครับอืม
บางทีก็มีหมอผีก็หมอก็เขาก็จัดดูว่าต่างอะไรอย่างนี้
ครับ
เขาจะดูว่ามีอะไรมากวนมันมีอะไรมาเจ็บมาทำให้เจ็บป่วย
ครับ
จะไปผีผีโป่งหรือว่าผีน้ำผีต้นไม้ผีก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ หาเขาจะดูว่าเออเราก็ส่งให้เขาหรือว่า
อ๋อ
เราไปขอโทษเขาให้เราขอโทษเขาเขาก็ไม่รับเขาจะกินอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ต้องส่งคืนเขาเอาของให้เขา
อย่างอย่าง ที่ท่านบอกว่าคนที่ดูตรงนี้ท่านดูได้ไหมว่าเกิดจากคนคนนี้เจ็บป่วยเกิดจากผีตัวนี้ทำหรือว่าเป็นใครเป็นคนดูฮะ
แต่บางทีก็ใช้คนบางทีก็เราก็ดูเอาเอง
อืม เหมือนบางทีเขาไปเขาเจ็บป่วยแล้วเขาไม่หาย
ใช่
อ่าไปหาหมอก็ไม่หายอ่า
ถ้าไปหาหมอไม่หาย แต่หมอตัวว่าว่าไม่มีโรคอะไรมันไม่เจ็บไม่ไข้ไม่มี
ครับ ครับ
เออบางทีก็เออผิดที่ ผิดผีต้นไม้หรือว่าผิดผี
ครับ อืม
ลำคลองลำห้วยลำคลองอะไรเงี้ย
ครับ
เออแล้วก็ไปขอโทษเขาถ้าขอโทษไม่หายแล้วก็ส่งเขาส่งไปให้ใหม่
อ๋อครับ
ถ้าเขาอยากจะกินอาหารเนี่ยเขาก็ไม่เขาก็ไม่รับหรอกขอโทษเขาไม่รับหรอกเขาก็ไม่ยอม
ครับ อืม ครับ
เขาต้องให้ให้ข้าวให้อะไรตัวอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
ที่มันจะกินเนี่ย
แล้วอย่างพิธีโผผู้กุ่งเนาะที่ที่เอาแบบ เอาฉลอมเอาของไปไว้ท้ายหมู่บ้านเนี่ยฮะ
ไม่ใช่
เขาทำเพื่อให้กับใครฮะ
ไม่ใช่เหรอ ก็ทำเพื่อให้
ของเหล่านี้
สิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อเทวดาบ้างเพื่อเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางอะไรเงี้ยแล้วก็ขออยู่ดีสบาย
ครับ อ๋อ อ๋อแต่ว่าเราก็ต้องส่งไอ้ของเหล่านี้ไปไว้ท้ายหมู่บ้าน
ใช่
ก้นหมู่บ้านอ๋อครับ
เพราะฉะนั้นทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะ
ครับ
สองลูกครับ
อ๋อแล้วที่นี่มีประเพณีแบบค้ำต้นโพต้นไทรไหมฮะ
มี
ทำช่วงเดือนไหนครับท่าน
แต่แต่ยังไม่ยังไม่ตัวนี้ยังไม่ทำที่ว่าจะทำขั้นแรกนี่เนี่ยมันแปดแปดขั้น
อ๋อ อ๋อ
ที่ว่าจะทำตัวเนี้ยจะรอหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อ๋อแปดค่ำ ครับแล้วอย่างมอตาจ่อยนี้ยังทำอยู่ไหมฮะ ที่บวชป่าที่อะไร
ก็มอเตอร์ไซค์เขาทำไปแล้ว
อ๋อทำไปแล้ว
ทำไปแล้ว
อ๋อเขามีหลายประเพณีเนาะที่ทำไปแล้ว อย่างอ่ามีประเพณีอะไรนะเดี๋ยวนะค้ำต้นอ่า กินข้าวใหม่ก็ไปทำไปแล้วนะฮะ
คือเขามันก็ทำไปแล้ว
อ๋ออย่างตอนนี้ถ้าจะเริ่มทำประเพณีเกี่ยวกับการเพาะปลูกข้าวนี้จะเริ่มต้นเดือนไหนฮะ
แล้วแต่อันนี้ก็
แล้วแต่ใช่ไหมฮะ
เดือนเดือนหกเอ้ยเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าอะไรเนี่ยสามเดือนนี่เนี่ย
อ๋อครับ ที่มีแบบไหว้กรวดอ่าแม่น้ำแม่ธรณีมีเพาะปลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ เนี่ยไม่ไม่ตอนนี้เพราะว่าไอ้นั่นก็ส่งมาผมส่งให้เมื่อวานเมื่อวานก่อนในงานที่เริ่มไหนอ่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
เนี่ยส่งครับไม่ผมส่ง
อ๋อเรามีแม่โพธิ์ศพยังฮะ
ใช่มีแล้วให้ไปแล้วเออทำไปแล้ว
มีแล้วเหรอฮะอ๋อทำบุญไปแล้วแสดงว่าก็มีตัวแทนของผู้หญิงที่เป็นแม่โพธิ์ศพใช่ไหมครับในชุมชน
เออก็มีดีแต่ได้คนผู้หญิงที่อีมาลงมา
อ๋อเป็นผู้หญิงจากบ้านอีมาด
ไปใช่ใช่ไปเชิญเขามา
อ๋อ ครับดังนั้นคือผู้หญิงที่เป็นเป็นแม่โพธิ์ศพตรงนี้ก็คือจะต้องเป็นผู้หญิงที่ ไม่มีสามี
ใช่
แล้วก็จะต้องไม่แต่งงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่
ครับ อืม